กฎของการล็อกสมองแฟน สมองแฟนของคุณเนี่ยครับมันเปรียบเสมือนบ้านครับ บ้านเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ล็อกประตูเนี่ย ขโมยเข้าบ้านได้ไหมครับได้ครับมือที่สามก็เปรียบเสมือนขโมยที่เข้าบ้านคุณมันขึ้นอยู่กับว่าวันนี้ประตูบ้านของคุณเนี่ยมันขึ้นอยู่ว่าคุณล็อกประตูบ้านอยู่หรือเปล่าเพื่อไม่ให้มีใครเข้ามาครับหลายๆความสัมพันธ์ไม่ได้ล็อกประตูบ้านครับ เลยมีขโมย เราจำเป็นที่จะต้องมีจิตวิทยาในการล็อกสมองของอีกฝ่ายเพื่อที่จะมีเราถ้าคุณล็อกกุญแจเอาไว้ครับก็มีคนอื่นมาแทนที่คุณไม่ได้ มันจะมีกฎของการคุยครับ กับแฟนนะมีอยู่สี่อย่าง ควรทำ มีสองข้อหนึ่งคือ Are you in pain คุณเจ็บปวดไหม สองครับนะ Are you happy หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าหนึ่งคือสิ่งที่ควรจะคุยคือ คุยว่า เขาเจ็บปวดไหมหรือเขามีความเจ็บปวดอะไร กับสองครับคุณมีความสุขไหมหรือคุณมีความสุขอะไรหรือฉัน ยินดีด้วยกับความรู้สึกอะไรของคุณ สิ่งที่ไม่ควรครับไม่ควรไม่ควรคุยกับแฟน ไม่ควรทำสองข้อครับ I am in pain กับ I am in pain กับ I am happy ครับ คู่ที่แฟนหมดรัก จะคุยกันแต่เรื่องนี้ครับ ฉันมีความทุกข์หรือฉันมีความสุข เช่นไรครับทำไมคุณถึงไม่โทรมา ทำไม คุณถึงเริ่มที่จะเบื่อฉัน ทำไมฉันมันไม่ดีตรงไหน ทำไม ฉันมันแย่ตรงไหน ทำไมคุณถึงเปลี่ยนไป ทำไมถึงกลับบ้านดึก ทำไมถึงกลับบ้านช้า ทำไมต้องกดไลค์เขา ทำไมต้องแอดเพื่อนไปหาเขา หรือทำไมต้องรับแอดเขาเราคุยเรากำลังคุยเรื่องอะไรครับ I am in pain ครับว่าฉันเจ็บปวดถ้าคุณทำแบบนี้คุณกลับบ้านช้าฉันเจ็บปวดคุณดองแชทฉันเจ็บปวด ทำไมถึงดองแชททำไมคุณถึงไม่ตอบฉันเจ็บปวดแล้วคู่รักนะส่วนใหญ่ที่ไม่สวยจบกันไม่สวยทุกรายครับคือเรากำลังจะพูดว่าทำไมคุณถึงทำแบบนั้นจนฉันรู้สึกแบบนี้ ความรู้สึกของฉันที่มันเป็นความสุขหรือเป็นความทุกข์มันเกิดจากความมันเกิดจากการกระทำของคุณอีกฝ่ายมันเลยรู้สึกว่ารำคาญอีกฝ่ายมันเลยรู้สึกว่ามันเหมือนกับโดนล้ำเส้นครับซึ่งเราก็มักจะคิดว่าอ๋อมันเป็นเรื่องปกติคู่รักกันเปล่าวะมันก็ต้องแบบนี้มันก็ต้องปกติดูวะเพราะว่าคนส่วนใหญ่มันก็เป็นแบบนี้เกิดอะไรขึ้นพังครับ สิ่งที่คุณควรพูดมีแค่สองข้อครับ Are you in pain หรือ Are you happy อยากรู้ไหมว่าสองข้อนี้ ควรถอดเป็นประโยคยังไง ยกตัวอย่างทำไมคนนั้นเขาถึงทำแย่กับคุณแบบนี้อีกฝ่ายจะทันทีเลย จะรู้สึกว่าคุณเป็นพวก เพราะอะไรครับ เพราะไอ้คนนั้นเนี่ยมันทำแย่กับเขาครับ มันคือจุดเจ็บของเขาครับหรือครับนายเอเนี่ยฉันไม่ชอบเลยนอกจากเป็นศัตรูคุณแล้วเนี่ยก็ยังเป็นคู่อริของฉันด้วย อันนี้คือจุดเจ็บไหมจุดเจ็บนะครับ เป็นคู่อริเดียวกัน สมองจะมีการฟอร์มว่าเราคือพวกเดียวกัน และเรามีศัตรูคนเดียวกัน จุดเจ็บไหมครับ จุดเจ็บครับ มันเกี่ยวเขาหมดเลยครับ น่าน้อยใจนะ คนนั้นทำจุดๆกับคุณถึงขนาดนี้ สมองอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าเราเป็นพวกเดียวกันทันที แต่คำถามคือวันนี้คุณคุยเรื่องอะไรกันครับ มานั่งเถียงกันอยู่นั่นแหละว่าทำไมไม่โทรมาทำไมไม่ไลน์มาทำไมไม่เรื่องต่างๆทำไมคุณไม่ปรับวิธีการพูด ที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเป็นพวกเดียวกัน ถ้าเป็นพวกเดียวกันเขาจะอยากคุยครับ อยากจะปรึกษาครับเนี่ยคุณเนี่ยไอ้คนนั้นมันทำกับผมแบบนั้นอีกแล้ว มันมันทำกับผมอย่างนี้อีกแล้วเนี่ยคุณเคยโดนหรือเปล่ากับคนแบบเนี้ยนะครับ คนมันอยากจะพูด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  อะไรก็ตามแต่ครับ ลักษณะของประโยคของ are you in pain สองครับ are you happy จำไว้นะครับ การคุยกับแฟนให้ได้นานที่สุด และการคุยกับแฟนให้เขาอยากโทรมาหาคุณมากที่สุด คือการคุยเรื่องของเขา สองจุดสอง ครับ คุยสิ่งที่เขามีความสุขครับ เช่น หมาคุณน่ะเป็นยังไงบ้าง ไอ้เจ้าโบ้ของคุณเป็นไงบ้าง และเขาจะอยากคุยมากเลยครับ เพราะนั่นคือสิ่งที่เขามีความสุข เรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับ คีย์สำคัญที่คุณขาดไป ทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับ บางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับ หวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับ แต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับ วันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับ ให้เงินเดือนละ สี่หมื่นครับ หวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับ ช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับ แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับ เงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับ เขามองว่าคุณคือตู้ เอ ที เอ็ม สาธารณะครับ แฟนมีเงินเดือนเนี่ยสองหมื่นพอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่สามหมดเลยครับห้าเดือนก็แสนหนึ่งแล้วนะครับ เงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะ ตกไปอยู่กับมือที่สามแทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆ จนถึงจบปริญญาได้เลยนะ บางคนยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟน คิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่าสุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่สามมันยังมันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้อยู่คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆ บางคนมาเป็นล้านครับ สุดท้ายเหลือศูนย์บาท ราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะนะครับ เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เฉพาะ ห้า ท่านแรกที่สมัครครูคมมีโบนัสครับ คุณจะได้วิดีโอพิเศษครับ มูลค่า สาม พันเก้าร้อย บาทครับ คือ สิบเอ็ด จิตวิทยาปั่นหัวมือที่สามครับ อันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะ เริ่มมีมือที่สาม อันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับ เจ็ด จิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชท คนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชท ไม่ค่อยอ่านแชท ทำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับ ทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ อันนี้ฟรีครับ และไม่พอครับ ครูคมแถม อีบุ๊ก หนึ่งร้อย ประโยค พูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ หนึ่งเล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของของของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็คสามนี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับ คนที่ ซี เอฟ ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เฉพาะ ห้า ท่านแรกนะครับ